สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ เราอยู่ใน ไอ ดี พี่บัต nobody X นะครับ กับดวลเรียลไทม์นะครับ จัดฉาก จัดฉากบ้าน เออ รายการ รายการใหม่นะครับ โอ้โห มีคนคิดชื่อให้นะครับ เป็นรายการจัดฉากนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าผมจะได้ชื่อรายการนี้มาจากใครบางคนที่ เออ ไม่เป็นไร เราไม่พูดถึงเขาดีกว่านะฮะ โอเคเปิดมาก่อนเลยครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห ผมจะพามาดูนะครับว่าการเอากาโร่มาดวลในเรียลไทม์นั้นจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ แล้วก็การดวลเรียลไทม์ในปัจจุบันของ meta ปัจจุบันด้วยนะครับ แต้มพันเก้าเขาเล่นกันยังไงนะครับ ก็โดนเปิดก่อนเลยครับ แล้วก็ฝังสีเงาใส่กระบองเหล็กจังหวะนี้ยังมีกิกกี้โบลคอยรับแรงกระแทกอยู่โชคดีไปฮะ โอ้โห เกือบตายเหมือนกันแล้วปู่ซิลแฟนครับ ผมบอกเลย จัดลำดับความสำคัญแล้วผมคิดว่าคิงอ่ะ คิงโหดสุดนะ เออ ใน meta meta นี้คิง แล้วก็กิกกี้โบลอสครับ แล้วก็คอเกริวใช่ไหมแต่คอเกริวส่วนใหญ่จะแบนฮะ แล้วก็นี่กากาโร่ก็ก็ดีเหมือนกันนะ กาโร่ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูฮะนี่ฮะ เกาไปกาโร่ แล้วก็ปู่ครับ ปู่จิ้มไปที่กระบองเหล็ก กระบองเหล็กไม่ตาย แต่ว่าได้ปั่นใส่กระบองเหล็กก่อน โอเค ตานี้ผมก็รู้รู้ตัวเลยนะว่าชนะแน่นอน <laughs> แต่ปู่ก็ดีเหมือนกันนะฮะ เป็นโจมตีหมู่แรงกว่าจักรพรรดิเด็กเลยนะ แต่จักรพรรดิเด็กมันจะดีตรงที่มันมีชิบะคอยไล่ตีแล้วก็ฮิวเพื่อนร่วมทีมนะครับ เดี๋ยวตาต่อไปมันจะได้เห็นนะครับว่าการที่คิง เออ การที่ไม่แบนคิงมันเป็นยังไง แล้วก็การที่แบนคิงจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวน่าน่าจะตาต่อไป น่าจะตาต่อไปนะครับ อันนี้เอากาโร่มาเกาก่อน กาโร่มันมีไม่ย่อท้อนะครับ ต่อให้ไม่มีคอเกริวก็ตามนะครับ มันนี่ฮะ แล้วมีหลอดสีม่วงขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมทดลองแล้วว่าราชาทะเลลึกสามารถใช้ได้นะแต่ผมไม่ได้อัดมาให้ดูนะครับ อันนี้เขายอมแพ้ไปนะ โอเค แต้ม สองพัน แล้วนะตอนนี้ อ่ะต่อมาครับ โอ้โห เจอคนเดิมเลยครับ แล้วเขาก็แบนกาโร่เลยนะ รู้สึกกาโร่มันเป็นปัญหานะครับ ก็เลยผมก็แบนเกริวครับตามระเบียบครับ อ่ะ แล้วดูตรงนี้ครับ คิงสำคัญมากครับตานี้ผมบอกเลย นี่ฮะ ผมก็ลังเลอยู่ เอ๊ะ จะเลือกอะไรดี เลือกเป็นปู่ซิลแฟงละกันนะครับ ตอนแรกถ้าเกิดเขาเขาแบนคิงอ่ะ ถ้าสมมุติผมแบนคิงอ่ะ เขาแบนคิงนะ เออ สมมุติเขาแบนคิง ผมจะเลือกโซนิกกับอะตอมมาให้เขาแบนนะฮะ เลือกเป็นคอปู่บอมโซนิกอะตอมนะฮะ แต่นี่คือเขาเขาไม่ได้แบนคิงไง ผมก็เก็บคิงไว้นะครับ เนี่ย ถ้าพลิกมาอย่างนี้นะครับ แบนคิงนะครับ ผมบอกเลย ผมลังเลระหว่างโบลอสกับคิง แต่ผมคิดว่าผมแบนคิงดีกว่า เพราะว่าคิงมันมีโดนคิงไล่ตี ซึ่งโดนคิงไล่ตีเมื่อตอนเหลือกระบองแค่ตัวเดียวนะฮะ โดนมันก็จะไล่ตีไปที่กระบอง ซึ่งกระบองผมไม่อึดเอาซะเลยนะครับ แล้วเฟสต่อมาผมเลือกจักรพรรดิเด็ก เอ่อ อัศวินขับเคลื่อน แล้วก็โบลอสนะครับ ก็แน่นอนครับ เขาแบน เขาแบนโบลอสอยู่แล้วครับ แต่ผมจะมาให้เห็นความสำคัญว่า ผมเก็บคิงไว้สุดท้ายกับเขาเขาได้โบลอสไปใช้โดยที่เขาไม่มีคิง ผลสุดท้ายจะเป็นยังไง เออ เพราะเราได้คิงด้วย เราก็ได้เปิดก่อนนะฮะ เราอยู่ฝั่งสีฟ้าอยู่แล้ว คือเขาก็เลยเลือกมาในเฟสแรกเลยว่า ให้เลือกเลย จะให้แบนคิงหรือแบนโบลอส ซึ่งผมก็เลือกแบนคิงอยู่ดีครับ ต่อให้ผมได้เปิดก่อนผมก็แบนคิงครับ เออ แล้วเขาก็เลือกมาอย่างนี้ ผมก็ แบนไปตามระเบียบนะฮะ ตามนี้ฮะผมก็เลือกคิงกับ กระบองเหล็ก มา pick สุดท้ายเขาก็เลือกโซนิกกับกระบองเหล็กครับคิดอะไรอยู่ครับเขาอยากจะเปิดก่อนผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เออหรือไม่ก็เขาอยากเอาโซนิกมาล้วง มาล้วงกระบองเหล็กผมนะผมก็เอากระบองเหล็กยืนไว้ข้างหลังเนี่ยฮะให้เขาล้วงมาเลยให้เขาล้วงมาเลยแต่ผมได้เปิดก่อนครับ ผมได้เปิดก่อนนะฮะจังหวะนี้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับ meta นี้นะฮะ โจมตีหมู่สำคัญมากครับโจมตีหมู่จะเห็นได้ว่าผมไม่ได้เลือกด้วงมาเลย ผมไม่ได้เลือกด้วงมาเลยนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะจะจะปรับยังไงจะปรับใช้ยังไงก็แล้วแต่บุคคลนะครับคือโจมตีหมู่สำคัญผมก็เลยปู่ซิลแฟงกับจักรพรรดิเด็กอะต้องมีในทีมครับ จะเห็นได้ว่าจะมีโจมตีหมู่อย่างน้อยตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในทีมหลุดรอดออกมานะครับต้องให้เขาเลือกต้องให้เขาเลือกหรือไม่ก็ phase ที่สองอะเลือกปู่ซิลแฟงกับจักรพรรดิเด็กยังไงต้องมีโจมตีหมู่ตัวหนึ่งอะถ้าเกิด เนี่ยมันจะเป็นการเคลียร์กิกกี้โบลอสครับมันจะเป็นการเคลียร์กิกกี้โบลอสเนี่ยกระบองเหล็กผมลงไปนอนก่อนด้วยนะ แต่ผมจะให้เห็นความสำคัญครับของการมีคิงนะปั่นไปจังหวะนี้ครับคิงมันเป็นตัวแทงได้ด้วยไงชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีอ่าไปหวันคู่ครับ จังหวะนี้มาครับโบลอสครับ แล้วผมเอาเกียโรมายืนข้างล่างด้วยไงมันก็เลย ไม่มีตัวยืนข้างหน้ากระบองแล้วมันก็จะง่ายๆหน่อย <laughs> แล้วเขาไม่มีลูกไฟใช้ด้วยไม่งั้นโดนระเบิดถล่มดวงดาวไปแล้วแล้วอาชูล่าคาบูโตต่อยมาจังหวะนี้ผมเหลือสามตัวนะเขาก็เหลือสามตัวนะครับ จังหวะนี้ครับเฟสนี้ผมก็ได้เปิดก่อนฮะปึ๊บไป ปึ๊บไป คิงเอนจินชิบะไล่ตี ด้วงไปหนึ่งทีสองทีฮิวลุ่มทีมกันมาแล้วโดนคิงไล่ตีไปที่ด้วงอีกรับภาระเจ็บหนักจัดๆโอเคมาครับชิบะบอมไปเลยครับจังหวะนี้บึ้มไป บึ้มไปแล้วก็โบลอสไปหวานนะชิบะไล่ตีกระบองเหล็กสองทีอ่ะกระบองเหล็กเขาลงไปนอนแล้วครับโดนคิงไล่ตีอ่ะด้วงไปหวานครับเหลือกระบองเหล็กตัวเดียวลุกขึ้นมาครับฟาดฟันมาจังหวะนี้แล้วก็โดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตี เอ๊ะโดนคิงไล่ตีแค่ตัวเดียว คืออันนี้คือบั๊กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเออใครรู้ช่วยบอกทีนะฮะมาเมื่อกี้ทำไมโดนคิงไล่ตีแค่ครั้งเดียว เออแล้วกระบองเหล็กผมลุกขึ้นมาอ่ะแต่กระบองเหล็กเขาเสียชีวิตเยอะกว่านะฮะจากการที่โดนคิงไล่ตีนี่ฮะผมถึงได้บอกว่าความสำคัญของโดนคิงแล้วอยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยคือถ้าเกิดมันลุกมาพร้อมกันฝั่งสีฟ้าได้ได้ปั่นก่อนนะฮะโคตรโกงเลย มันไม่สมเหตุสมผลนะเลยอย่างที่คำพูดในแชท ในเรียลไทม์บอกไว้นะฮะนี่ฮะผมก็ชนะไป ปึ๊บ <laughs> อย่าลืมนะครับแบนคิงนะครับต่อมาครับ <coughs> เจอคนนี้นะ Eternal นะครับ โซนิกนะครับจักรพรรดิเด็กแล้วก็ทัสึมากินะผมเลือกแบนโซนิกนะไม่อยากให้เขาเปิดก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เราแบน มันมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ฝั่งสีแดงสามารถเอาชนะความเร็วฝั่งผมได้ในในตอนที่ฝั่งผมมีคิงนะก็คือการที่มีโซนิกครับโซนิกอยู่แถวเดียวกับคิงฝั่งฝั่งตรงข้ามจะได้เปิดก่อนนะฮะผมก็เลยเลือกแบนโซนิกไปเลย แล้วก็นี่ฮะเขาปล่อยกาโร่หลุดมานะฮะจะได้เห็นกาโร่ได้เฉิดฉายนะผมก็แบนกาโร่ครับเออผมแบนกาโร่เลย กาโร่มันมีหลอดเลือดพิเศษด้วยนะมันมันมีไม่ย่อท้อด้วยมันค่อนข้างน่ารำคาญนะ ผมก็เลือกมาสองตัวสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับแต่เขาไม่มีเขาไม่มีคิงครับผม เออเขาไม่มีคิงครับผมโอเค จะบอกว่ากว่าจะหาแต่ละแต่ละเขาเรียกว่าอะไรแต่ละคู่ต่อสู้ได้นี่หานานจัดๆนะ หานานจัดๆนะครับ เออมาครับจังหวะนี้ครับคิงผมได้เปิดก่อนนะ ไปครับ ปึ๊บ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 คิงเอนจินไป แล้วก็โดนคิงไล่ตีทัซึมากิโดนคิงไล่ตีทัซึมากิ จะจะเห็นได้ว่าผมไม่ได้เลือกด้วงมาเลยนะเออย้ำอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้เลือกด้วงมาเลย อันนี้ครับอะตอมครับ ป่าใส่ใครดีป่าใส่แถวล่างอยู่แล้วครับเราต้องการให้กระบองเหล็กเขาลงไปนอนนะครับแล้วเขา อะตอมิกผมปาดใส่แถวกลางอีกแล้วกาโลไล่ขวดมาจังหวะนี้อีกสวยงามจัดๆฮะ โดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตี เกวินถึกจังวะ มาครับจังหวะนี้อ๋อผมจะบอกอย่างนึงคือคลิปนี้ผมอัดตั้งแต่วันอังคารนะแต่ว่าไม่รู้จะได้ฉายเมื่อไหร่นะน่าจะได้ฉายวันพฤหัสนะครับว่าวันพุธอาวุธกาโร่น่าจะเข้านะครับผมน่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาวุธกาโร่อยู่ซึ่ง ถ้าเกิดมันฉายทีหลังแปลว่าทุกคนได้รับชมไปแล้ว <laughs> โอเคมาดูรับชมกันต่อครับนี่ครับปู่บอมมีหลอดเลือดสีม่วงด้วยนะก็เลยรับแรงกระแทกได้อย่างสบายครับจาก passive กาโร่นะครับ นะครับจังหวะนี้ครับด้วงครับจะอัดใส่ใครดีอัดใส่กาโร่ครับแต่กาโร่มีไม่ย่อท้ออยู่ครับ เรียบร้อยเลยฮะกาโร่ก็เป็นตัวแทงได้นะครับคือ meta เนี้ยมันพอแบนเกริวไปอ่ะพอแบนเกริวไปมันต้องหาตัวที่แบบว่าพวกที่มีไม่ย่อท้อพวกแทงแทงถึกๆได้พวกให้เราให้เราให้กระบองเหล็กเฉิดฉายอย่างเช่นอะตอมิกอะไรเงี้ยเอออะตอมิกนี่ก็ถึกนะอะตอมิกห้าดาวม่วงนี่คือเอาไม่ลงนะครับยืนยัน turn สุดท้ายก็เจอมาแล้วนะครับโอเคแต่จังหวะนี้ครับ ก็กระบองเหล็กเขาก็ลงไปนอนซะครับตีธรรมดาไป เพื่อแปลกเขาก็ลุกขึ้นมาฟาดฟันมาจังหวะนี้อ่ะกับ ก็กาโร่ผมก็ยังยืนได้อยู่แล้วก็เกาไปจังหวะนี้ก็ลงไปนอนอีกรอบนึงฮะ เนี่ยเรียบร้อยปั่นขึ้นกลับมาโอเค สบายสบายครับปั่นไปครับปึ๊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 บจะเห็นได้ว่าอะตอมิกเลือดแทบไม่ลดเลยเห็นไหมฮะอยู่ในคอปู่บอมนะฮะเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องเอาเรื่องนะฮะจังหวะนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไป โดนคิงไล่ตีครับแล้วก็โดนคิงไล่ตีอีกทีหนึ่ง แล้วก็อะตอมิกครับย่อยยับในดาบเดียวไปบ้าไปจังหวะนี้ แล้วก็บ้าไปอีกทีหนึ่ง เรียบฮะด้วงไปหวันแล้วก็โดนคิงได้ตีไปที่กระบองและโดนคิงได้ตีไปที่กระบองกระบองตายไหมกระบองไม่ตายแต่ว่ากระบองเหล็กผมได้เปิดก่อนก็ปั่นไป เรียบร้อยฮะชนะไป โอเคจะเห็นได้ว่าแต้มผมมาต่อกันเลยนะ สองพัน สองพันหนึ่ง แล้วนะเนี่ย สองพันหนึ่ง แล้วอ่ะตาต่อต่อไปครับตาต่อไป นี่ตอนที่แต้ม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ก็เลือกมาเป็นปูบอมเกโรแล้วก็กาโร่นะครับผม อ่าจะดูฝั่งตรงข้ามนะครับว่าจะเลือกอะไรนะฮะ ผมอยู่ฝั่งสีฟ้าค่อนข้างได้เปรียบเลยนะฮะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ มาดูซิว่าจะเลือกอะไรมาเป็นคิงครับ อะตอมครับอย่างที่ผมบอกครับแบนคิงเท่านั้นฮะต่อให้เขาเอาปู่บอมมาล่อครับแบนคิงเท่านั้นครับ เพราะว่าฝั่งเราจะได้ใช้คิงครับ ปู่ซิลแฟงจักรพรรดิเด็กแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนนะครับที่เอาปู่ซิลแฟงกับจักรพรรดิเด็กมาผมบอกไปแล้วนะต้องมี ตัวตีหมู่หนึ่งตัวในทีมนะครับส่วนอัศวินขับเคลื่อนมันเป็นสายเทคนิคคอปู่บอมมันต้องใช้สายเทคนิคนะครับเผื่อเขาแบนจักรพรรดิเด็กไปผมก็ยังมีสายเทคนิคไว้ใช้นั่นเองนะครับแล้วผมมีโจมตีหมู่ด้วยนะครับปู่ซิลแฟงโกงโกงกว่าโกงกว่าจักรพรรดิเด็กตอนที่ทีมเรามีคิงนะเพราะว่าคิงเรา ใบใบพลังงานไปใช่ไหมแล้วก็ปู่ซิลแฟง ulti ต่อมันจะลบพลังงานที่ใบ ออกไปจากเกมเลยนะครับแต่มันก็ใช้ทดแทนกันได้ครับจักรพรรดิเด็กนะฮะผมก็เลือกแบนด้วงไปนะใน turn นี้ผมผมแบนด้วงนะเออ ผมวัดเลย วัดเลยเพราะว่าใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ถ้ามีด้วงถ้ามีด้วงคอยสะท้อน แล้ว มันก็อาจจะส่งผลกระทบในภายภาคหน้าได้ <laughs> สำหรับผมนะผมก็ยังกลัวสะท้อนถึงด้วงอยู่นะถึงผมไม่ได้เลือกด้วงมาก็จริงแต่ผมก็ยังกลัวด้วงอยู่นะครับผมอ่ะแล้วเขาเลือกกาโร่มา pick สุดท้ายครับโอ้แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ ถ้าให้เลือกคิงกับกาโร่ผมเลือกคิงนะเอออย่างที่ผมบอกครับผมแบนคิงเห็นไหมให้เขาปล่อยให้เขาเอากาโร่มาตอนสุดท้าย ก็คือคลิปนี้จะทำให้เห็นเลยว่าคิงสำคัญกว่ากาโร่ครับเออแล้วกระบองเหล็กอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วกระบองเหล็กในคอที่ไม่ใช่คอเกริวฮะกระบองเหล็กสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นกระบองเหล็กจะเป็น pick สุดท้ายเสมอนะครับ แต่บางทีเจออะตอมกับกระบองเหล็ก pick สุดท้ายผมก็แพ้นะเออเพราะว่า โอ้โหอะตอมถ้าเกิด pick ดีจัดๆนะ pick ดีจัดๆแบบได้คอได้คอคออะไรก็ได้อะเป็นอะตอมกับ กระบองเหล็กอยู่ pick สุดท้ายนี่เอาเรื่องฮะเอาเรื่องเพราะว่าอะตอมไม่ยอมตายง่ายๆชิบะบอมไหมครับจังหวะนี้เห็นไหมต้องมีตัวตีหมู่ตัวหนึ่งครับ ถ้าเกิดเขาไม่มีกิกกี้โบลอนนะยิ่งง่ายครับยิ่งง่ายเลยเนี่ยไปครับพายุป่าเถื่อนเนี่ยเขาเหลือตัวแค่นี้ก็ปั่นไปครับปั่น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 ไปเรียบร้อยฮะกระบองเหล็กเขาลงไปนอนก่อนแล้วผมก็ไว้วางใจได้ระดับหนึ่งฮะต่อให้เขามีกาโล่คอยรับแรงกระแทกแต่เขาก็เหลือแค่สองตัวแล้วฮะย่อยยับด้วยหมัดเดียวมาครับจังหวะนี้ปึ๊บมา แต่ผมเป็นคอปู่บอมครับ คอปู่บอม <laughs> แต่ก็ไปหวานอยู่ดี <laughs> โอเคกระบองเหล็กลงไปนอนอยู่ดีฮะ กระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันครับกระบองเหล็กเขาได้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วผมมีคิงคอยแทงอยู่นะครับ คิงคอยแทงนี่คือเรื่องดีจัดๆนะฮะชิบะไล่ตีสองทีปู่ซิลแฟงติดไม่ย่อท้อแล้วโดนกาโร่ไล่ข่วนมาก็ยังยืนได้อยู่นะครับ จังหวะนี้กาโร่ตีธรรมดาครับแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีปู่บอมไปหวันครับ สบายมากครับจังหวะนี้ก็คิงเอนจินครับเปิดก่อนครับตึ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 บเรียบร้อยฮะแล้วก็มีชิบะไล่ตีด้วยชิบะไล่ตีอีกทีแล้วก็โดนคิงไล่ตีครับแล้วก็ต้องลุ้นให้โดนคิงไล่ตีไปที่กระบองซึ่งไม่ได้ตีไปที่กระบองแต่ว่าเรามีชิบะบอมครับเคลียร์ไปครับเคลียร์ไปครับบึ้มไปจังหวะนี้แล้วก็ชิบะไล่ตีไปที่กระบองสองทีแล้วกระบองลงไปนอนพร้อมกับโดนคิงไล่ตีไปที่กาโร่และโดนคิงไล่ตีไปที่อะตอมสวยครับแต่ กระบองเหล็กผมลุกขึ้นมาพร้อมจะฟาดฟันแล้วครับต่อให้เขาติดไม่ย่อท้อก็ตาม ต่อให้เขาติดไม่ย่อท้อก็ตามแต่กระบองเหล็กเขาก็เสียชีวิตเยอะกว่าผมแล้วครับชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีแล้วเหลือแค่สองตัวนะ มาเขาจะในกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันครับกระบองเหล็กผมลงไปนอนนะ แล้วก็กระบองเหล็กต้องฟาดจริงๆเขาต้องฟาดฟันใส่คิงนะเพราะว่าคิงจะได้รับ damage เยอะกว่าซึ่งเนี่ยคิงเป็นแท้งปุ๊บพอคิงเป็นแท้งกระบองเหล็กผมก็ยังไม่ลุกครับกระบองเหล็กผมต้องรอให้กาโร่เขามาข่วนก่อน ซึ่งกาโร่เขาข่วนก็ยังไม่เข้าเพราะว่าคิงเลือดโดนคิงมันยังเลือดยังไม่หมดเนี่ยฮะ เออก็เข้าสู่ turn ที่สามครับคิงก็ได้คิงเอนจินฮิวตัวเองขึ้นมาก่อนปึ๊บมาจังหวะนี้แล้วก็โดนคิงไล่ตีก็ลดเลือดกันไปโอ้มีชิบะไล่ตีด้วยใช่แล้วชิบะใน turn ที่สามมันยังไม่หมดอ้าว กระบองเหล็กลงไปนอนเลยครับแล้วโดนคิงไล่ตีแล้วกระบองเหล็กผมลุกขึ้นมาจังหวะนี้ก็ฟาดฟันไปที่กาโร่กาโร่ไปหวันเหลือแค่กระบองเหล็กตัวเดียวซึ่ง ชีวิตกระบองเหล็กก็น้อยกว่าผมเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยคิงก็ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่นะต่อยชิบะไล่ตีมาสองทีก็ยังยืนได้อยู่แล้วโดนคิงไล่ตีหนึ่งทีสองทีแล้วก็ ยังไม่ลงไปนอนแต่ว่าชีวิตกระบองเหล็กเขาก็หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ คิงเอนจินแล้วก็ให้โดนคิงไล่ตีปิด job กันไปตึกตึกตึก ตึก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  โอ้ยังยืนได้แต่ว่าผมอยู่ฝั่งสีฟ้าครับลุกขึ้นมาพร้อมกันสีฟ้าได้ปั่นก่อนนั่นเอง นะครับ มาครับ อันนี้เจอเรนนี่ฮะโอ้โหเรนนี่อ้าวผมอยู่ฝั่งสีฟ้าอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยผมจำได้ว่าผมอัด อัดอยู่สีแดงก็ชนะก็มีนะ แต่ว่าไม่รู้จะได้อยู่ในคลิปนี้หรือเปล่านะฮะโอเคมา โอ้เขาปล่อยโซนิกผมมานะเอาเรื่องจัดๆฮะ เออผมไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ด้วยนะแล้วเขาก็แบนน่าจะแบนอะตอมผมไปนะครับ นี่ครับปู่ซิลเวอร์แฟงกับจักรพรรดิเด็กนะฮะอย่างที่ผมบอกตัวตีหมู่ตัวหนึ่งครับตัวตีหมู่ตัวหนึ่ง อยู่ในทีมนี่ฮะโอ้โหผมลังเลนะโอ้โหเลือกอะไรดีวะเนี่ย เลือกอะไรดีวะเนี่ยผมคิดไม่ออกฮะแบนจักรพรรดิเด็กเลยครับไม่อยากให้เขาใช้คอปู่บอมนะเออ มาครับแล้วก็โบลอสกับกระบองเหล็กมาได้เฉยๆแล้วครับเพราะว่าคิงโดนแบนไปนะคิงโดนแบนนี่โซนิกก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เอามาใช้ได้นะครับแต่ว่าผมลืมไป speed ผมอะ speed โซนิกผมอะไม่ได้ ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะเออ เซตนักบวชแต่ไม่ได้ใส่ความเร็วสี่สิบสองนะมันลองจากความเร็วสี่สิบห้านะครับความเร็วสี่สิบสองซึ่งฝั่งเลนนี่อะใช้ครับความเร็วสี่สิบสองผมใส่ให้อะตอมอยู่ครับผมลืมไปเออจังหวะนี้ผมก็เลยเปิดทีหลังนะฮะอ่าเปิดทีหลังปังกว่าครับแต่ผมมีกิกกี้โบลอเขารับแรงกระแทกพร้อมคอปู่บอมครับเชิญรับชมครับผมว่าจะเป็นยังไง ต่อไปอ่ะลุยครับนี่ฮะตีธรรมดาไปก็เข้า save ลูกไฟให้ใช้นะครับแล้วอะตอมย่อยยับในบัตรเดียวมาจังหวะนี้ปาดมายังติดกิกกี้โบลอสอยู่แล้วปาดมาแถวล่างอีกครับกิกกี้โบลอสรับแรงกระแทกพร้อมกับอัศวินขับเคลื่อนที่รับ damage ulti ลดลงนะฮะแล้วก็ปั่นพายุป่าเถื่อนมาจังหวะนี้ครับเปิดก่อนแล้วยังไงฮะเปิดก่อนแล้วยังไงฮะผมเลือกตีธรรมดาแล้ว save ลูกไฟให้ใช้ครับจังหวะนี้ครับแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีแล้วก็มาแล้วครับชิบะบอมมาจังหวะนี้ครับบึ้มไปครับนี่ฮะโจมตีหมู่ตัวหนึ่งเพื่อบั่นทอนกิกกี้โบลอสนะครับชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีกิกกี้โบลอสต้องรับแรงกระแทกอย่างภาระอย่างหนักครับแล้วก็ระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลไปแถวล่างครับบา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 มาจังหวะนี้ครับแล้วก็ชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีกันไป มาครับจังหวะนี้เนี่ยกิกกี้โบลอสเขาระเบิดคืนกลับมาแล้วกิกกี้ของผมยังไม่ระเบิดเลยระเบิดถล่มดวงดาวมาผมมีกิกกี้โบลอสคอยรับแรงกระแทกอยู่ซึ่งกระบองเหล็กยังไม่ไปหวั่นครับแล้วกิกกี้ต่างคนต่างระเบิดกันไป trade คืนกัน trade คืนกันไปกันมานะครับทำให้จักรพรรดิเด็กผมไปหวันแล้วชิบะไล่ตีสองทีมาจังหวะนี้โซนิกเกือบตายแล้วก็ปูบอมครับจิ้มธรรมดามาแต่เขาไม่มีชิบะคอยไล่ตีเพราะฉะนั้นพายุป่าเถื่อนมาเลยครับจังหวะนี้ปึ๊บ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 โอ้โหแต่กระบองเหล็กเขายังยืนได้ใช่ไหมโดนชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีกระบองเหล็กต้องลงไปนอนครับเรียบร้อยครับกระบองเหล็กเขาลงไปนอนก่อนต่อให้เขาเปิดก่อนก็ตามนะครับประมาณนี้นะครับเป็นไงครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
体内にある莫大なエネルギーの放出。